เคยไหมคะ ที่ใช้เส้น filament ยี่ห้อนอกค่ายปริ้นออกมาแล้วผลที่ได้เป็นแบบนี้ คือปาล์มไปเจอเส้น PETG ยี่ห้อนอกค่ายมาค่ะ อันนี้ก็ใช้กับ AMS ได้ตามปกติเลย แต่ว่าเครื่องเนี่ยจะไม่รู้จักนะคะว่าเส้นเนี่ยเป็นเส้นประเภทไหน ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปตั้งค่าที่ filament ค่ะ กดเลือก spool ที่เราเพิ่งโหลดไป กดปุ่มโหลด เสร็จแล้วเลือกยี่ห้อและชนิดของเส้น filament ให้ตรงค่ะ ในที่นี้เนี่ยมันไม่มียี่ห้อที่ปาล์มซื้อมา ปาล์มก็เลยต้องเลือกเป็น generic แทนค่ะ พอเครื่องมันโหลดเสร็จแล้วนะคะ ปาล์มก็สั่งปริ้นเลย แล้วมันก็ได้ผลแบบนี้ค่ะทุกคน คือมันไม่เนียน และก็มันมีเส้นงอกเส้นย้อยออกมาตามพื้นผิวนะคะ วิธีแก้ก็คือเราต้องเข้าไปตั้งค่า temperature ที่ Bambu Studio ค่ะ กดเลือกที่ filament นะคะ กด edit และในข้อมูลที่ปาล์มมีในเส้นเนี่ย ก็คือให้ใช้ความร้อนที่ 230-260 องศาเซลเซียส ก็ตั้งค่ากด save แล้วก็ปริ้นออกมาค่ะ ผลที่ได้ก็คือมันเนียนขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ใครมีวิธีแก้แบบไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ